ตัดหญ้าเพิ่งแล้วครับ บางส่วนนะครับ หญ้าคะน้า บัดนี้สิมาเล่าให้ฟังเด้อครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดโคกหนองนาไว้ มันดีจั่งใดเด้อครับ อยากฮู้บ่ครับ อันนี้ครับ บ่อนี่เฮาอาจสิปล่อยปลาอื่นแยกปลานะครับ เพราะว่าเฮาสิมีหลายหลายคลองนะครับ หลายคลองเฮาสิแยกปล่อยปลา มีกินตลอดทั้งปี บ่อนี่เฮาอาจสิปล่อยปลานิล อีกบ่อหนึ่งปล่อยปลาดุกนะครับ ตามขอบเฮาก็สิปลูกเนี่ยครับ ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ไว้นะครับ พื้นที่ใดที่มันเอื้ออำนวย เฮาเบิ่งดินนะครับ บางเทื่อเฮาก็ปลูกกล้วย กล้วย อันนี้กล้วยเล็บมือนางครับ อันนี้ก็พวกยางนาครับ ยางนาผมก็สิเฮ็ดเป็นสัดส่วนของมันไว้ เนี่ยครับ สัดส่วนเพื่ออนาคตว่าเฮาสิได้กินเห็ดนะครับ เนี่ยครับ สิให้เบิ่งว่ารูปแบบของผมเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ ตามขอบผมก็จะปลูกหลายอย่าง บักนัดก็มีครับ กล้วยหอม กล้วยเล็บมือนางเลยครับ พวกหมู่นี้นะครับ ผมสิปลูกไว้ให้มันขึ้น อันนี้ผมก็เฮ็ดทางย่าง ผมก็เอารถมาจอดไว้ แล้วเฮาก็ลงระบบโซลาร์เซลล์ไว้ยามหน้าแล้ง เพื่อมันบ่มีน้ำ เฮาก็สิได้ให้มันทำงาน เอาน้ำใส่น้ำตลอดนะครับ บัดนี้บ่อนี่บางบ่อเฮาฮู้ว่าปลามันบ่ได้กินพืช นี่ครับ เฮาก็ลงบัว อันนี้ผมลงปลากดไว้นะครับ บ่อนี่นะครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่งเล่นๆนะครับ เพราะว่าเพื่อที่เป็นรูปแบบเอาไปเฮ็ด นี่ครับ ผมก็เฮ็ดเป็นสัดส่วนเป็นเกาะไว้นะครับ อันนี้ก็มีแต่ยางนากล้วยหมู่นี้พะนะ มันก็เป็นหน่วยเต็มอยู่นะครับ ผู้ใดอยากไปเฮ็ดในนี่มีแต่ปลาครับ กินทั้งปีก็บ่เบิดครับ ปลาหลายบ่อ บักคงบักเขียบผมก็ปลูกไว้ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยได้กล้วย มีหลายเนี่ยครับ เฮาก็เฮ็ดทางย่าง ผมลงทุนเทปูนเฮ็ดทางย่าง เนี่ยครับ ปลา กล้วย ต้นไม้นานาชนิดก็มีแต่กล้วยล่ะครับ นี่กล้วยไปทางใดยามนั้นเฮาก็ตัดขาย ทำที่ขายครับ นี่ครับ ขายบ่อึดเด้อครับ ต้นคงต้นแคก็ปลูกไว้ ตามขอบผักต้นกระเจียวผักก็ดีครับ ดอกกระเจียวก็มีอยู่ครับนี่ ถ่ายเบิ่งเลยครับนี่ ตามขอบนี่ครับ ผมปลูกไว้ครับ บักฮุ่งผมก็ใส่ไว้ บักทันใหญ่ ว่าบักสีดา นี่ฮะ มันก็ขึ้นแล้ว ถ้าสิปลูกไว้ ทุเรียนกล้วยนะครับ เนี่ยครับ ไปทางไหนก็กล้วย กล้วยหอม เนี่ยครับ กล้วย แค่ตัดกล้วยนี่ก็ได้ขายหลายแล้วครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งว่าชีวิตคนเฮานี่ เฮาเฮ็ดแบบความสุขของเจ้าของ อันนี้บ่อปลาดุกครับ อันนั้นมีแต่ปลาดุกไอ้ต้อยนะครับ แยกไว้ ไอ้ทั้งพุ้นก็บ่อปลานิล นี่ครับ เฮาก็เฮ็ดกระต๊อบไว้นั่งพักเล่น ไกลๆเฮือน เฮาก็เฮ็ดเป็นสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมปลูกไม้มงคล เพื่อความสวยงาม ปลูกต้นไม้ต่างๆไว้ ประดับไว้นะครับ เนี่ยครับ ผู้ใดมักแนวแบบผม ผู้ใดอยากได้แบบผม ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ นี่ครับ มันก็สิเป็นร่มรื่นอยู่แบบธรรมชาตินะครับ อยู่แบบธรรมชาติ โอ้ นี่ครับ เนี่ย มุมทางนี้ก็สะเลเต ผมปลูกไว้ นี่ครับ กล้วยไม้ผมเอามาประดับ นี่ครับ ต้นกระท่อมก็มี บักฮุ่งก็บ่อึดครับพี่ครับ อันนี้ก็ อันนี้สิเป็นจิกเศรษฐี เอามาปลูกไว้ต้นบักเงาะก็มีครับ นะครับ ถ้าพี่น้องอยากเอาไปเลียนแบบเอาไปเบิงเอาไปทำก็ลองทำแบบผมเบิง นะครับ มันก็อยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละครับนอนไปนี่ครับมันก็จะเป็นทุ่งนาโคกหนองนาครับคลองมันก็เป็นคลองเสกไก่ยาวๆไปพุ่นมันก็สิมีอีกล็อกหนึ่ง อันนี้ผมก็เอาหินเทคุกมาเทอันนี้ด้านหน้าไอ้เงื่อนน้อยเงื่อนรับรองเขาก็ขึ้นไปยิ่งยาวปีสะพานนะก็ต้นไม้มาปลูกเตเห็นคุกเนี่ยครับ ย่างสบายๆเขาก็ย่างได้ ขอบๆมันก็ปลูกทุกอย่าง เนี่ยครับ ป่านี่อันนี้ส่วนนี้นั่นจะเป็นป่าร่วมเฮาเฮ็ดสาใหญ่ไว้นะครับสาใหญ่นี่ก็ประมาณ100มันก็จะมีประมาณอีหยังก็ประมาณไร่หนึ่ง มันก็จะมีทุกป่าป่าร่วมไว้แบบที่ผมโพสได้เบิ่งแล้วครับอันนี้ต้นบักพร้าว นี่มีหอนมันครับนี่แล้วแต่เฮาสิปลูกไว้เฮาก็ได้กินมันบ่ใหญ่มื้อนี้มื้อหน้ามันก็ใหญ่ครับบักมงบักหมากผมก็ปลูกไว้เบิดใหม่มันคนกล้วยเนี่ยครับรอ เนี่ยครับ ผู้ใดอยากได้ก็เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เด้อ นี่ครับไม้มงคลเฮามักกันได้เฮาก็ปลูกไว้ นะครับอะโลคาเซียแบล็กเมจิก เนี่ยครับต้นไม้ จัน อันนี้คือจันหอมบอกเขาเอิ้นเสน่ห์จันหอม อันนี้ก็แม่นนี่ครับ อันนี้สอนอะไรอันนี้ก็พวกกรุงไคเซอร์อย่างพวกนี้แหละครับเมาแล้วแต่เฮาสิปลูก เนี่ยครับกล้วยหอมเครือใหญ่ๆ ครับทางยางเขาก็มีบักสีดาใหญ่ซื้อมาจากโคราชก็มาลงไว้อันนี้ก็กล้วยหอม อันนี้ มังคุดครับมังคุดเนี่ยครับบักทุเรียนก็มีบักทุเรียนก็ใหญ่กำลังใหญ่นะครับบักทุเรียนนะครับ บักทุเรียนบักมี่เนี่ยครับบักมี่ ว่าต้นบักย้อยรอกินหมากกินผลบักนาวเนี่ยครับบักนาวก็ปลูกเลี้ยงกันไว้บัก <coughs> อันนี้ก็พวกคาบ่อึดครับ นี่ต้นบักม่วงกับบักม่วงสายน้ำเพิงบักม่วงหยังบักม่วงแอปเปิ้ลมันก็สิมีเบิดทุกอย่างผมปลูกไว้บักมี่กำลังใหญ่ก็มีนี่ครับอีกต้นหนึง เฮาก็ปลูกช่องที่ใดมันว่างๆเฮาปลูกไว้ครับบักมี่เอามาเอาเม็ดมันมาเพาะพันธุ์นี่ครับอันนี้บักม่วงสามฤดูเวลาบักม่วงกำลังขึ้นใหม่ก็มีกล้วยก็บ่อึดเนี่ยครับน้ำบงน้ำว้านี่ก็เฮาก็ลงใหม่ก็มีครับ อันนี้ก็พูดนะบักมี่ต้นใหญ่ แม่ตาไอ้ตรงชูลงชูรสผมก็ปลูกไว้ครับกล้วยหลาย เอาไปขายพี่น้องก็ลองไปปลูกเบิ้งถ้ามีพื้นที่นะครับนี่อันนี้เฮาก็ไว้หนึ่งใส่ปลาเนี่ยครับ อันนี้ก็บักส้มโอ อันนี้ก็สตอครับสตอก็ปูนสูงแล้วครับสูง รอเก็บเกี่ยวผลผลิตได้กิน นะครับอันนี้ทุกต้นทุกอันนี่ผมลงมือเฮ็ดด้วยตัวเองนะครับนี่ครับ ลงมือปลูกทุกต้น คานี่ครับคาตามริมขอบสาบักม่วงหลายชนิด นี่ครับแม้แต่กอไผ่เฮาก็แต่งให้มันแตกกอใหม่นี่ครับ มันก็สิแตกกอใหม่มาออกหน่อให้เฮาได้กินเรื่อยๆอะครับ ผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดเอา บ่ได้เอามาอวดบ่ได้มาหยังดอกครับ แต่อยากให้ฮู้ว่าเกษตรยั่งยืนเนี่ย เขาต้องใส่ความเพียรค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่แม่นว่าเจ้าสิเฮ็ดมื้อเดียว ข้อยบ่ได้รวยปานนั้นเนาะครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ความสำเร็จมันก็สิตามมาเองครับ บ่แม่นว่าสิ่งต่างๆเฮาสิได้ภายในมื้อหนึ่ง เฮาต้องให้เวลากับของบ้าง ให้เวลาแห่งความสำเร็จ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ให้เวลามัน มันก็บ่ได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าการที่เฮาจะสร้าง เฮาสิปลูกเฮ็ดสิ่งต่างๆบางอย่าง เฮาต้องอาศัยเวลา นี่บักถั่วอิหยังเขาเอิ้นบักถั่วแห่วะเนี่ย ผมก็ปลูกไว้นี่ครับ ทุกอย่าง นี่หยังก็ ไอ้ขมปะกั้ง มันปะกั้งเลยเขาเอิ้น ดอกมงดอกไม้ไว้บูชาพระ แม่นี่ครับ แนวแซ่บนี่ครับ นึ่งใส่ปลาเนี่ย ต้นบักใหญ่ ผมเอางามาเสียบไว้มันก็ติดละครับ อันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมเด้อครับ ผมเอาคลิปมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างสำหรับผู้ที่ก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเด้อครับ อันนี้ข่าใหญ่ครับ บ่แม่นข่าน้อยเด้อครับ อันนี้ข่าใหญ่สิหอม บักม่วงมาปลูกไว้มันกำลังใหญ่นี่ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ เอามาให้เบิ่ง ขอให้เป็นแนวทางแก่ผู้ที่กำลังอยากเฮ็ดอยากสร้างเด้อครับ เด้อ